กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม JujutsuKaisenPhantomParade กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟ Japan กันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมอาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะฮะเพราะว่ายังไม่หายนะครับผมสำหรับเป็นไข้นะฮะแต่ใจมันอยากทำคลิปนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเราก็จะมาเป็นไกด์ละกันสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้และรอที่จะเปิดในเซิร์ฟเอเชียอยู่นั่นเองนะฮะซึ่งมันอาจจะช่วยเพื่อนๆนะครับผมในช่วงต้นเกมได้ดีพอสมควรเลยก็ว่าได้แล้วก็เตรียมพร้อมในการที่รอเกมเปิดเลยก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะเริ่มจากอย่างแรกเลยละกันนะครับเนื้อเรื่องนะครับผมซึ่งเนื้อเรื่องหลักนะฮะผมแนะนำนะครับผมควรไต่ไปให้ไกลๆที่สุดนะครับผมประมาณ story ที่แปดที่เก้าที่สิบนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรานะครับผมจะปลดล็อกเนื้อหาต่างๆในเกมได้แบบแทบทุกอย่างเลยนะครับผมถ้าเราไปเนื้อเรื่องไกลๆนะครับรวมถึงนะครับทุกครั้งที่เราผ่านเนื้อเรื่องนะครับผมเนื้อเรื่องแต่ละเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมี dungeon พิเศษให้เราฟาร์มครับซึ่ง dungeon ตรงนี้นะครับผมมันจะได้ item ที่เรานะครับผมจะไปอัปเกรดให้กับตัวละครของเราได้เก่งมากขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับที่ใครไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยละกันนะซึ่งก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมที่เรานะครับผมจะเพิ่ม status ตัวละครให้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือว่า damage หรือว่า def นะครับผมรวมถึง limit เกี่ยวกับด้านของเลเวลของตัวละครนั้นๆด้วยนะครับผมอ่าเลยผมแนะนำนะครับควรผ่านเนื้อเรื่องอย่างยิ่งนะครับผมในการที่ไต่เนื้อเรื่องไปให้เร็วที่สุดนะครับผมเพื่อจะได้ปลดล็อกคอนเทนต์หลายๆอย่างนะครับและมีคอนเทนต์หนึ่งที่ครับผมนะครับคือจำเป็นมากๆในการเล่นนะครับคือคอนเทนต์นี้เลยครับผมนี่กดเข้าไปนะครับและก็จะเป็น very hard นะครับผมคืออันนี้เลยนะครับมันจะสามารถเล่นได้แค่วันละสามครั้งนะครับผมซึ่งเล่นตรงนี้ไปเพื่ออะไรใช่ไหมมันจะได้รับของจิปาถะก็จริงนะครับผมแต่เราจะได้รับแต้มมุมขวาด้วยครับเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะซึ่งแต้มตรงนี้นะฮะสามารถมาแลก การ์ดการันตีตัวละคร เอส เอส อาร์ ได้แล้วก็จะมีในการที่ได้รับตั๋วสุ่มนะครับแล้วก็จะมีนี่เลยครับผมสามารถเอาไปอัพดาวให้กับตัวละครของเราได้อันนี้ก็จะโยงไปเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่สองที่ผมจะพูดถึงนะครับคือ เกมนี้นะครับถ้าได้ตัวละครซ้ำมาเนี่ยเราสามารถอัปเกรดดาวได้ครับผมซึ่งมันก็จะเป็นตัวเลขประมาณนี้เลยนะครับเลขหนึ่งนะฮะเห็นไหมซึ่งเกมนี้นะครับผมจะตันอยู่ที่เลขห้าครับคือห้าดาวแหละถามว่าเกมนี้จำเป็นในการที่ควรขึ้นไหมสำหรับผมนะครับควรมากๆครับ ผมบอกเลยนะครับการที่ไม่มีดาวกับมีดาวหนึ่งดาวนะครับคือเพิ่มความต่างของเกมนี้ได้โคตรๆนะฮะ status ที่จะเพิ่มมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของพลังโจมตี เอช พี อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะเหมือนมี mana เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับแต่บางตัวมันจะไม่ให้นะซึ่งบางตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวรักษาหรือว่าตัว support นะครับมันก็อาจจะจำเป็นในด้านนี้นะฮะเลยถ้าเราบวกดาวให้มันเยอะๆนะครับผมมันจะส่งผลสำหรับทีมของเรามากๆเลยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่ที่คิดจะรีหาตัวละครนะครับผมจะแนะนำอยู่ที่หนึ่งดาวพอละกันนะครับ อาจจะมีตัวแบกที่เป็น damage นะครับผมสาย damage ของเรานะครับขึ้นหนึ่งดาวนะฮะอันนี้คือแค่นั้นจริงๆครับและเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกปั้น เอส อาร์ มาใช้ในทีมได้นะครับพวกตัวละคร support ต่างๆนะและรวมถึงนะครับผมเพื่อนๆสามารถดูกิจกรรมต่างๆที่เคยผ่านมาแล้วของเกมนี้ได้ด้วยครับผมอันนี้คือผมชอบมากเลยนะเผื่อใครนะครับผมไม่รู้นะครับผมเกมนี้จะมีบอกมาเลยนะฮะเห็นปะก็จะมีทั้งภาคศูนย์นะครับผมแล้วก็ภาคที่โกโจเป็นนักเรียนนะครับผมแล้วก็จะมีตอนนี้รุ่นพี่นะครับผมโนบาระนะครับผมแล้วก็ปากคำสาปนะครับจนมาถึงกิจกรรมล่าสุดของเรานะครับผมก็คือโทโดนะเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะผมที่เกมเอามาให้เรานะครับผมคือการที่บอกกิจกรรมที่เคยผ่านมานะฮะ และรวมถึงอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมเรามาพูดถึงในระบบกาชากันบ้างดีกว่านะครับระบบกาชานี้นะฮะเราขอพูดสำหรับผู้เล่นมือใหม่ก่อนละกันนะครับผมจะอ้างอิงกับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับคือเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีแจกตัวละคร เอส เอส อาร์ แบบ reroll ให้กับเรานะครับผมว่าเซิร์ฟไทยน่าจะมีเหมือนกันนะฮะเลยผมรู้สึกว่าเพื่อนๆก็เตรียมตัวหาตัวละครที่เป็นสาย damage ดีๆเลยละกันนะครับอย่างเช่นโกโจปิดตานะครับหรือว่าจะเป็นโนบาระก็ได้นะครับผมที่จะเอามาเล่นในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆนะฮะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าทางเกมจะให้หรือเปล่านะครับผมพอมาเซิร์ฟเอเชียนะแต่ถ้าเราลงทะเบียนตอนนี้มันจะมีแจกนะครับผมสำหรับ เอส เอส อาร์ ฟรีนะครับผมเลยรู้สึกว่าอย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับเพื่อได้รับ เอส เอส อาร์ ฟรีนะและเราพูดถึงระบบกาชาแล้วเรามาพูดอีกแบบหนึ่งคือระบบกาชาเกมนี้นะครับผมจะไม่มีการันตีนะครับผมอยู่ที่ดวงล้วนๆครับและอยู่ที่ว่าเกมเนี่ยมันจะให้ออกมาตอนไหนครับแค่นั้นเลยครับผมเกมนี้นะฮะไม่มีแบบการันตีนะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่ดีมากๆคือการที่อย่างน้อยนะฮะทางเกมทุกๆครั้งที่เราสุ่มนะครับเราจะได้รับเป็นแต้ม พี ที นะครับซึ่งแต้ม พี ที ตรงนี้นะครับผมสามารถมาแลกกับกิจกรรมได้ครับทุกๆกิจกรรมนะครับผมสามารถเอาแต้มนะครับผมมาแลกตัวละครได้ตลอดนะครับผมแต่แต้มที่จะแลกนะครับผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แต้มนั่นแหละครับก็สุ่มประมาณ สองร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับผมไม่รู้กี่หมื่นเพชรนะฮะเยอะแน่นอนนะครับผมสับตรงนี้นะฮะเลยผมรู้สึกว่าควรทุ่มให้สุดนะครับผมถ้าเราอวยตัวไหนนะครับเพราะว่าเกมนี้ไม่สามารถดอง พี ที ได้นะครับอย่างเช่นผมสุ่มตู้นี้ไปแล้วและตู้ตัวละครตัวใหม่มาอย่างเงี้ย ไอ พี ที ก็จะหายไปนะครับผมจะเข้าไปสู่อย่างอื่นแทนนะครับผมทำให้ อย่างที่บอกไปครับเราก็ต้องเลือกที่จะหาตัวละครตัวแบกของเรานะครับผมเพราะไม่งั้นนะฮะถ้าเราสุ่มไปหมดตัวแล้วเรายังไม่ได้อีกนั่นแหละครับคือความเกลือของเราล้วนๆเลยฮะแต่ตอนนี้ถือว่าดีหน่อยนะครับที่เซิร์ฟญี่ปุ่นมีอันนี้มาให้นะครับคือเป็นการดองแต้มนะครับผมที่จะเอาไปในกิจกรรมหน้าได้แต่มันก็จะขาดทุนครับถ้าพูดตามตรงเลยละกันเนาะสำหรับตรงนี้นะฮะเกมนี้นะฮะไม่มีระบบ พี วี พี นะครับผมเป็นเกมที่เล่นคนเดียวครับผมแค่นั้นเลยนะฮะที่อยากจะพูดนะครับก็เป็นการที่เราฟาร์มตัวละครต่างๆนะครับเพื่อมาเคลียร์คอนเทนต์ภายในเกมนะครับผมแต่ที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆเกมนี้คือเราต้องจัดทีมมาตีกิจกรรมครับผมบอสกิจกรรมนะตัวละคร เอช อาร์ ก็จะมีบทบาทอยู่พอสมควรนะครับในการที่มาตีบอสผู้นั้นได้เหมือนกันแต่เกมอาจจะเหงาๆนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีระบบ พี วี พี ให้อะทุกคนซึ่งทางเกมนะครับผมเห็นจุดๆนี้นะครับผมกลัวเพื่อนๆเหงานะฮะทางเกมเลยให้เรานะครับผมสามารถยืมตัวละครเพื่อนๆของเราได้นะครับผมสูงสุดนะฮะวันละสามครั้งนะครับซึ่งผมก็แนะนำเลยนะครับควรยืมมากๆเพื่อเรานะครับผมจะได้รับแต้มเพื่อเอาไปสุ่มตัวละครได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็สามารถมายืมได้วันละสามครั้งนะครับก็ ใช้อย่างคุ้มค่าละกันด่านที่เราติดจริงๆละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะและเกมนี้นะครับผมก็จะแบ่งเป็นสายด้วยนะครับผมก็จะมีหลายสายมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีฟ้าสีแดงนะแล้วก็สีเขียวและเกมนี้ก็จะแบ่งเป็นสาย support สาย tank นะครับแล้วก็สาย damage นะครับรวมถึงตัวละครของเรานะครับก็จะแบ่งเป็นทั้งโจมตีใกล้โจมตีไกลนะครับบางตัวก็ใช้แบบเวทโจมตีบางตัวก็ใช้โจมตีธรรมดานะครับผมเกมนี้มันจะลึกซึ้งนิดนึงนะครับผมแต่บอกได้เลยว่าถ้ามาเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยเราจะหมดปัญหาเรื่องนี้มากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าใครเคยดูอนิเมะจะเข้าใจอยู่นะครับผมเกี่ยวกับพวกนี้นะฮะและโดยรวมนะครับผมที่ผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเกมนี้ละกันนะครับคือเกมนี้นะฮะเป็นเกมที่สำหรับผมนะครับสายฟรีน่าจะสบายอยู่นะครับสบายในที่นี้นะครับผมคือเราสามารถหาตัวละครอวยเราได้นะครับแล้วก็เก็บเพชรมาสุ่มนะครับแต่ถ้าพูดถึงเราจะได้ทุกตัวละครไหมสำหรับผมนะครับยากครับคือคุณต้องแบบว่าดวงดีจริงๆนะสุ่ม สามพัน เพชรแล้วได้ทุกๆตู้เนี่ยอันนี้คือดวงมากๆเลยนะครับแต่ยังไงสำหรับผมเนี่ยสายฟรีก็เล่นสบายอยู่ครับผมเพราะว่าตัวละคร เอส อาร์ ก็เก่งเยอะแยะนะครับรวมถึง เอส เอส อาร์ ตัว Limited เนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาที่นานพอสมควรที่เราได้หานะครับแล้วก็จะแจกเพชรเยอะมากๆในกิจกรรมต่างๆนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเกมนี้อาจจะหายห่วงเรื่องตัวละครที่เราอวยนะครับผมแต่ถ้าจะหาว่าได้ทุกตัวไหมก็ไม่ได้ครับแลกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทางเกมถ้ามาเซิร์ฟไทยนะผมเซิร์ฟเอเชียของเรานะครับผมหนึ่งอย่างเลยนะครับขอ เอ พี เยอะๆเลยละกันคือค่าพลังงานนะค่าพลังงานตรงเนี้ยผมฟาร์มไปเยอะมากๆนะครับผมเกมนี้นี่คือใช้ไม่หมดจริงๆเพราะว่าต้องฟาร์มทั้งเอามาอัพให้ตัวละครนะครับอัพเลเวลนะครับอัพการ์ดต่างๆเนี่ยคือใช้เยอะมากนะครับซึ่งมันก็จะมีอยู่ฟาร์มหลายแบบครับก็จะมีทั้งฟาร์มแบบดันของมันเลยนะครับหรือว่าจะเอาไปปล่อยในกิจกรรมก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งปล่อยในกิจกรรมเนี่ยมันอาจจะดีกว่าตรงที่มันจะได้รับของอัปเกรดตัวละครให้เราด้วยนะครับผมเออไม่ไม่ได้รับแค่การอัพเลเวลอย่างเดียวนั่นเองนะจ๊ะซึ่งตรงนี้นะครับผมน่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับผมที่ผมจะมาพูดถึง Jujutsu Kaisen นะครับผมของเกมนี้นะครับผมคร่าวๆแล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้ลง detail เกี่ยวกับโหมดต่างๆมากมายนะครับผมเออก็ลงแค่โหมดที่จำเป็นพอแล้วกันนะครับผมที่แบบว่าควรทำทุกๆ ครั้งแล้วกันนะครับผมทุกๆวันเพื่อได้รับของตรงนี้นะแต่จะมีอีกหลายโหมดมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปล่อยฟาร์มนะครับผมหรือว่าจะเป็นโหมดไต่หออะไรพวกนี้นะครับที่ได้รับของนะเดี๋ยวค่อยไปเอา detail อีกคลิปหนึ่งละกันนะฮะและถ้าใครนะครับผมอยากจะให้ผมแนะนำการจัดทีมเบื้องต้นในช่วงแรกนะผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะฮะก็คลิปวิดีโอวันนี้มีประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.